สวัสดีครับผมก๊อฟครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันที่ 5 ธันวานะครับ เรามีบริการเดินติดตั้งนอกสถานที่นะครับ นี่ครับกับน้องแมว ORA Good Cat นะครับ เนื่องด้วยคันนี้นะครับ ติดตั้งระบบเสียงไปเรียบร้อยครับ Infinity Kappa นะครับ วันนี้มาเพิ่มความเงียบภายในห้องโดยสารครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าเลยครับ เป็น damp จาก Ground Zero นะครับนำเข้าจากเยอรมนีนะครับ ความหนา 2.2 มิลนะครับ damp พื้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็เบิ้ลซุ้มครับของแผ่นสเปนครับ Ground Zero ครับ จะเงียบสงัดขนาดไหนครับ เดี๋ยวอดใจรอครับสักครู่เดียว ครับบริเวณพื้นด้านซ้ายนะครับ เราทำการ damp เรียบร้อยแล้วครับของ Ground Zero นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเบิ้ลอีกหนึ่งชั้นครับแผ่นสเปนครับโอเคครับ โอเคครับในส่วนด้านหลังนะครับ เราก็ทำการ damp เรียบร้อยแล้วครับของ Ground Zero นะครับนี่บริเวณซุ้มล้อนะครับ เราจะทำการเบิ้ลอีกหนึ่งชั้นนะครับ เป็นแผ่นสเปนนะครับของ Ground Zero นะครับ บริเวณซุ้มทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ บริเวณพื้นทั้งหมดนะเราทำการ damp เรียบร้อยแล้วครับ Ground Zero ครับความหนา 2.2 มิลครับเพิ่มความเงียบให้กับห้องโดยสารครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับสักครู่เดียว บริเวณพื้นนะครับนี่ครับทำการ damp เรียบร้อยแล้วครับมาดูฝั่งนี้นะครับ ทุกจุดเลยครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของซุ้มหลังขวานะครับ แผ่นสเปนนะครับ เบิ้ลอีกหนึ่งชั้นครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับโอเคครับโอเคครับบริเวณเท้าหน้าซ้ายนะครับ damp ของ Ground Zero แล้วครับแล้วก็เบิ้ลอีกหนึ่งชั้นครับ แผ่นสเปนครับ แล้วก็บริเวณพื้นนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันนะคะ จากที่แดมรถ ไป ทั้งหมดแล้ว จากที่เคยดังมากมันก็ เงียบลงอย่างเห็นได้ชัด นะคะ นี่ค่ะ